อย่าทิ้ง
ไอ้ทา
คือการการคนอื่น
แบบว่ามัน
และวันนี้กับเราห้าเสาเช่นเคยกับช่อง
โตด Official นะคะ
เป็นสิ่งที่เรารอคอยนะคะคุณแม่ ยังไงวันนี้
อ้าวเธอรอแล้วเธอมาหาฉันทำไมอ่ะ
เอา แต่ก็ต้องส่งให้หล่อนใช่ไหมถูกไหมท่านผู้ชมคะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะทั้งห้าคนจะมา reaction ซีรีส์ใส่รักป้ายสี เป็นซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ของคุณพี่สิงโตนะคะกับคุณพี่เต้นะคะจากทางค่าย POPSThailand นะคะทุกคนซึ่ง จะบอกว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นซีรีส์น้ำดีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตามองเลย
ต้องดูนะ
เพราะว่า
ต้องดูแล้ว
พล็อตเรื่องค่อนข้างน่าสนใจเลยคุณผู้ชมค่ะ
ดีมาก
ยังไงมันยังไง
มันเลิศไปดูเลย
ก่อน
ดูต้องดูเลย
ก่อนดูนะคะก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยเมาท์มอยกันได้นะคะทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยแล้วเดี๋ยวเราไปเมาท์มอยกันท้ายคลิปเหมือนเช่นเคยค่ะ
ไปค่ะ
ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว Official Trailer นะคะทุกคน
ใช่ เยอะเยอะเยอะ ที วี Tender จ้ะ
ฝากมอนิเตอร์คลิปโฆษณาน้ำหอมของดิซิเน่ที่เพิ่ง launch ไปตอน เก้าโมงด้วยนะครับ แต่ว่าติดโลโก้บริษัทเราตัวใหญ่ๆลงไปด้วย ถ้าเขาไม่โอเคเนี่ย ก็ชาร์จเขาเพิ่ม
อุ้ยลบเลยอ่ะ
ลบก่อน
ค่อยต่อหัวนักแสดงลงไปให้นะครับ พวกแกก็รู้ว่าสำหรับฉันเนี่ย เรื่องเงินต้องมาก่อน
เท่านั้น
คุณอะนะ ภาพศิลปินจิตรกุลธร
ใช่
ผมจะขอบรีฟงานคุณคร่าวๆก็แล้ว
ผมไม่รับ
อะไรนะครับ
ทำไมผมต้องไปทำงานให้กับไอ้พวก มันไม่เข้าใจศิลปะอย่างแท้จริงดูด้วย
เออ
เยอะ
อย่าทิ้ง
ไอ้ทานมันกำลังจะได้เล่นซีรีส์วาย
จริงดิ
แล้วมีพี่แก้มสไปด้วย
งานเนี้ย คือการการคนอื่น
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ฉันถามแกจริงๆนะเว้ยแกคิดยังไงกับพี่หนึ่งวะ ผมเห็นคุณเจอเขาเนี่ยเสียอาการ
เขามีแบบ อันเนี้ยแอบชอบนี่
รักสามเศร้าเหรอ
รักสามเศร้าก่อน
ใจไปคนละทางเลยเนาะ
อ๋อเดี๋ยวพอเศร้าไม่คู่เนี่ย
อู้
อุ้ย
อ๋อบ้าแม่เลย ห้ามพูดอะไรให้ใครฟังเด็ดขาดเลยนะ
ครับ
หรือว่าพี่ภาพจะไปแอบนอนกับอีกคนใจง่ายที่ไหน
แต่แบบว่ามันก็ดีไม่ใช่หรอ
อุ้ยทำไมสิงโตน่ารัก
ทำไมคนอื่นจะรู้ไม่ได้เนี่ย
คุณนั่งโคตรห่วย
เสร็จงานแล้ว คุณจะได้รีบไล่ผมไปเร็วๆใช่ไหม
เอาจริงๆผมชอบคิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะที่พาคุณมาทำงานในบริษัทผม เห็นคนในรูปไหม ผมไม่เห็นรู้เลยว่าในรูปมีคนอยู่ด้วย ถามคุณศิลปินสิครับ
ฉันเพิ่งเข้าใจเมื่อได้เจอสิ่ง
โอ้ย
ความรู้สึกนั้น อ๋อดราม่า
ดราม่านิดดราม่านิด
ดูเหมือนจะไม่นิดนะ
หรอ
ใส่ร้ายป้ายสี
ทุกวันศุกร์เริ่ม ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้
ใกล้แล้ว
แล้วคือ on air ช่องอะไรคะ
ช่อง
ช่องสาม
เวอร์นะ
ก็คือในก็คือจะมาในเว็บไซต์ป๊อปก่อน แล้วก็จะไปลงช่องสามเป็น on air วันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือวันวันจันทร์
จันทร์ เวลาห้าทุ่มทางช่องสามครับเป็นซีรีส์วายเรื่องที่สองเนาะของทางช่องสามเนาะที่แบบโหโห
แม่แต่เรื่องนี้ทำไมตาเสีย
อย่างที่พูดไปว่าพล็อตเรื่องค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าเป็นพล็อตเรื่องที่แบบว่าแปลกใหม่ในวงการวายเพราะว่าเป็นการเปิดเรื่องของจิตรกรกับนักออกแบบเนาะซึ่งเราไม่ค่อยเห็นบทบาทนี้หรือว่างานนี้สายงานนี้ในในซีรีส์วายเท่าไหร่ ซึ่งนี่จะมาเปิดมิติใหม่เลยเนาะซึ่งจะบอกว่าคุณพี่เต้ก็คือตีบทของคำว่าจิตรกรออกมาได้
แตกมาก
ค่อนข้างแตกแตกแบบจะมีความแบบความ art ในตัวแบบบอกไม่ถูกอะ
ความติดของเขาว่ามันดีอะ
แล้วมันถึงอะ
แล้วเขาหล่อด้วยอะ
แล้วก็คุณพี่สิงโตก็จะมาในบทของแบบนักออกแบบ
ซี อี โอ ใหญ่
ของบริษัทออกแบบเนาะแล้วก็จะมีความแบบว่าทุกอย่างคือเงิน everything is เงิน
เงิน
เลยอะไรก็จะเป็นเงินไปหมด
ทุกอย่างเป็นเงิน
ใช้เงินฟาดใช้เงินฟาดแต่ว่าใช้เงินฟาดกับจิตรกรไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าศิลปะหาซื้อไม่ได้ค่ะ
ใช่แล้วก็ใช้หัวใจในการฟาด
ก็ต้องแบบ
ออกตัวแรง ออกตัวแรงอ่ะ
ก็ต้องก็ต้องมาลุ้นเนาะว่าแบบว่าเออสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะมาร่วมงานกันได้ยังไง
ใช่ไหม
ซึ่งมันน่าสนใจตรงนี้แหละว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขามาแบบมาร่วมงานกันได้แล้ว
แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้เขาเริ่มปิ๊งกัน
อืม
ไม่อยากคิดเลย
มึง
แล้วก็
มึงว่าสิงโตคือน่ารักขึ้นปะ
เนาะ
น่ารัก
สิบสิบสิบไปเลยเพราะเปลี่ยนผมสิบเลย
ไม่แล้วด้วยพอมาอยู่กับพี่เต้เนาะซึ่งมีเคมีของความแบบความเมลอะความแบบเลียวชายเข้าใจปะแล้วมันยิ่งแบบทำให้สิงโตดูเป็นแบบไอตัวไอ้น่า
เออไอ้น่ารัก
เปลี่ยนจากสิงโตเป็นแมวเลยนะ
แล้วก็นอกจากคู่หลักที่เราเห็นไปเนาะก็ยังมีคู่รองอย่างพี่ยุนคุณพี่ยุน
ใช่
อะยังไงพี่ยุนยังไงอ้าวโยนให้ละ
เขินนะ
เขาจะมาพร้อมกับความนุ่มนิ่มน่ารักซึ่งเหมือนจะเป็นคอนฟ lict ที่เธอพูดไปว่าเหมือนสิงโตจะไปปุ้งปิ๊งปุ้งปิ๊งกับพี่ยูนก่อนซึ่งตัวละครชื่ออะไรอ่ะจับไม่ได้
จับไม่ได้จับไม่ทันแล้วก็ตัวพี่ยุนน่ะก็จะไปชอบคนนึงที่เป็นดาราด้วยกัน
อีก ก็ถึงบอกไงว่าอาจจะเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า
สามเศร้าก่อนแล้วทีเนี้ยแล้วตัวของสิงโตอ่ะก็คือไปเหมือนไปปรับทุกข์กับ
อ๋อกับพี่เต้
แล้วก็
<laughs>
ก็คือช่วงก็ช่วงหมดโปรไงคุณก็คือแบบ
เข้ามา
เศร้าแล้วเขาก็แบบมาเป็นคนดีในตอนนั้นแล้วคือแบบ ใจมันอ่อนแอแม่
ดูแล้วปะเนี่ย
เออ เขียนหรือเปล่าเนี่ย เขียนเรื่องนี้มาหรือเปล่า
ไม่บอก
นอกจากนี้เนาะตัวละครนอกจากตัวละครสองคู่หลักเนาะก็ยังมีตัวละครอื่นๆที่น่าสนใจมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่บาร์บี้
เออ
แล้วก็ยัง
คุณแม่อยากพีนะคะหนึ่ง
จะบอกว่าตัวละครค่อนข้างน่าสนใจ
เนาะ
ทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
แล้วมีคุณแม่สปรายบ้าง
ยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะแล้วเป็นเหมือนจะเป็นตัวละครแบบเปรี้ยวๆซ่าๆด้วยนะยังไงนะคะฝากด้วยแล้วกันนะคะสำหรับซีรีส์ใส่รักป้ายสีนะคะ Paint with Love นะคะของสิงโตแล้วก็พี่เต้นะคะซึ่งกำลังจะ on air เร็วๆนี้นะคะก็เริ่มตอนแรกนะคะวันศุกร์นี้นะคะเวลาสองทุ่มตรงนะคะทางแอปพลิเคชัน POPS นะคะหรือว่า POPSThailand นะคะแล้วก็จะไปเอ่อเล่นสดอีกทีในช่องสามนะคะทุกวันจันทร์เวลาห้าทุ่มตรงนะคะก็
นะคะ
ติดตามกันได้นะคะทุกคนแล้วก็ยังไงนะคะฝาก reaction ของพวกเราด้วยนะคะถ้าไม่ผิดพลาดใดๆแล้วก็ถ้าติดต่อด้านลิขสิทธิ์อะไรเรียบร้อยแล้วก็น่าจะได้มาสนุกกันแน่นอนนะคะก็ยังไงกด subscribe ไว้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะเวลาคลิปมาจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งห้าคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ